ข้างหน้าก็เป็นทะเลนะคะ เป็นทะเล ทะเล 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 มีกล้อง มีกล้องส่องนะ กล้องส่องทางไกลด้วยนะ กล้องส่องชมวิวนี่ หยอดเหรียญ หยอดเหลียวเหรียญส่อง ดูฝั่งทะเล ดูฝั่งทะเลไปเรื่อยๆก่อน พี่จะถ่ายรอบๆให้ดู กว้างสุดลูกตาครับ <laughs> กว้างอยู่ พี่อยู่บน พี่อยู่บนไอ้จุดชมวิวไง พี่อยู่บนจุดชม ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะๆนะ เพราะเขาหยุดงาน เห็นยังเนี่ยต้นไม้ดอกไม้ ไอ้ต้นไม้เปลี่ยนสีนี่นี่ จากสีเขียวกลายเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วนี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ พี่ลืมเอาโทรศัพท์มาอีกเครื่องนึง ว่าจะถ่ายไว้ลงคลิป ดูไปเรื่อยๆนะคะ หมุนได้ เพื่อนๆจะได้ไม่ลายตาเนาะ พี่ไม่ซูมนะ ถ้าซูมมันภาพมันจะลางๆนะ ดูไกลๆอย่างนี้แหละดีแล้ว นู่น ตรงนั้นก็ทะเล ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งครับ <laughs> ตรงนั้น ตรงนั้นสุดทะเล แล้วก็อ้อม อ้อมมาเลยอ้อมมาทีนี้อ้อมมา อ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมาเป็นเขาแล้ว เริ่มเป็นเขาแล้วนะ เริ่มเขาเป็นเขา พี่จอดรถไว้ข้างข้างล่าง ลานจอดรถ รถเยอะๆเลยพี่จอดรถไว้ข้างล่าง เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เพื่อนๆจะได้ไม่ตาลายเนาะ ถ้าไปเดินถ่ายข้างล่างมันมองไม่เห็นชัดไง ต้องถ่ายบน ชมวิว จุดชมวิว เราจะได้เห็น หมุนตัวรอบเลยอ่ะ หมุนตัวรอบแล้วภาพจะสูงแล้วจะสวยเนาะ นั่นภูเขาภูเขา มีเครื่องเล่นด้วยนะ มีเครื่องเล่น มีภูเขา ดอกไม้ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วเป็นหย่อมๆแดงๆ ดอกแดงๆแดงๆ ทางนี้ภูเขาแล้วนะคะ มาช่วงนี้พอดี อีกสักพัก อีกสักพัก อ่า เมฆเยอะ แล้วก็เมฆก็ไปบังแดดใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณเทพบุตร ดาพามาชมวิว หมุนตัวหมุนตัวรอบได้เลยนี่ ฝั่งนี้ภูเขา ดาจะหมุนไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะ ให้ทุกคนดูนะ หมุนตัวไปเรื่อยๆ เพราะว่าดาอยู่บน อ่า บน อ่า จุดชมวิว หมุนไปเรื่อยๆ นี่เป็นภูเขา อันนี้โรงงานนะนี่ใหญ่ๆ โรงงานอยู่ข้างล่าง ฮิตาจิ นี่ ตาหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนู้นเส้นทางนู้น เส้นทางนู้นดาขับรถมาจากฝั่งนู้น บ้านดาก็อยู่นู่นสุดลูกตานู่นแหละบ้านดาอยู่ตรงนู้น ดาขับรถมาถึงถึงนี่อ่าสี่สิบกิโล เมืองเดียวกันเมืองเมืองฮิตาชิเมืองเดียวกัน เมืองมันใหญ่ไง เมืองมันใหญ่ไงแล้วก็ คนคนอยู่ก็ขยายขยายออกไปนะมันก็เยอะ เฉพาะเฉพาะจังหวัดอันนี้จังหวัดฮิตาฮิตาจิฮิตาชิอย่างเดียวนะเนี่ย ฮิตาชิอย่างเดียว นู่นไปนู่นก็ทะเลเมื่อกี้เขา เขากับทะเลติดกันไง ถ่ายถ่ายมุมสูงอ่ะสวย ถ่าย ถ่ายบนท้องฟ้า ถ้าจะ สวยกว่าสักนิด เอาขึ้นอีกเหรอ ช่วยเหาะ <laughs> ช่วยเหาะขึ้นไปถ่าย <laughs> ให้ดูหน่อย โอ้ย เจ้าจะเห็น เหาะได้ไงมีแต่ยกกล้องได้นี่นี่ดูดูพระอาทิตย์งั้นน่ะนั่น เห็นไหม ค่อยมองไม่เห็นนะวันนี้ดูพระอาทิตย์ส่องเฮ้ย ไม่เอาสายตา นี่ มันเอ่อมันกว้างมากนะที่ท่องเที่ยวเด็กอุ้ยวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเลยนะ อืม ฝั่งนู้นก็ทะเล ทะเลบ้านคนรอบๆเมืองที่ดาอยู่ใหญ่ใหญ่นะ คนเยอะคนเยอะโรงงานก็เยอะ ไปต่อไปต่อไปทะเล ทะเลแล้วก็หมุนหมุนไปภูเขาอยู่นี่แหละให้เพื่อนๆดูนะ นี่ กล้อง อันนี้กล้องส่อง ดูวิว นี่ไง ต้นไม้มีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางๆนี้ ต้นนี้ต้นนี้เขาอนุรักษ์นะ เป็นดอกไม้อ่าใบไม้เปลี่ยนสีนี่